Hall เมืองทองธานีแห่งนี้นะครับแล้วก็ที่บูธ Mitsubishi Motors ของเรานะครับ ปีนี้เรามีไฮไลท์ด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors ที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 41 นะครับ ซึ่งจัดขึ้นที่ Challenger Hall เมืองทองธานีแห่งนี้นะครับ แล้วก็ที่บูธ Mitsubishi Motors ของเรานะครับ ปีนี้เรามีไฮไลท์ด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ เริ่มจากคันแรกเลยนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือของผมนะครับ Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition นะครับ ซึ่งมาภายใต้คอนเซ็ปต์ The Masterpiece นะครับ แตกต่างเหนือระดับนะครับ และมีฟังก์ชันที่ครบครันที่สุดในรถระดับเดียวกัน อันนี้ภูมิใจนำเสนอมากนะครับ วัสดุหุ้มเบาะสีน้ำตาลทำด้วยวัสดุพิเศษ ช่วยสะท้อนความร้อนจากแสงแดด Colle Module ไม่ร้อนแม้ต้องจอดรถตากแดดนะครับเป็นระยะเวลานาน แล้วนอกเหนือจากนั้นครับก็อัดแน่นนะครับด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวก แล้วก็ระบบความปลอดภัยอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยถึง 7 ตำแหน่งด้วยกัน มาด้วยเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2.4 ลิตร 181 แรงม้า พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด สำหรับราคาจำหน่าย Pajero Sport Elite Edition นะครับในรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,524,000 บาท และในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ 1,629,000 บาท ตัวนี้ก็เป็นไฮไลท์ตัวแรกของเราที่งานนะครับ ส่วนตัวที่ 2 เป็นตัว Mitsubishi Xpander Cross The Urban SUV ซึ่งก็เป็นSUV 7 ที่นั่งสำหรับคนเมือง โดดเด่นด้วยดีไซน์ภายนอกนะครับที่ดูเข้มแข็งบึกบึน และด้วยจุดเด่นพิเศษนะครับด้วยความสูงใต้ท้องรถนะครับที่สูงถึง 225 มิลลิเมตรช่วยพาคุณก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆนะครับถนนที่ทุรกันดารนะครับผ่านไปได้อย่างสบายแน่นอน แล้วช่วงนี้ครับน้ำชอบท่วมๆอยู่ด้วยนะครับด้วยความสูง 225 มิลลิเมตรผมมั่นใจครับว่าสามารถพาคุณผ่านไปได้อย่างสบายๆ อย่างแน่นอนนะครับ อันนั้นก็เป็นตัว Xpander Cross แล้วก็พิเศษครับ ช่วงนี้เราได้ทำการขยายระยะเวลานะครับของราคาช่วงแนะนำเรายังคงยืนราคาอยู่ที่ 899,000 บาทนะครับ แต่ต้องรีบหน่อยนะครับ เพราะราคานี้สำหรับลูกค้าที่จองภายในเดือนสิงหาคมนะครับ แล้วก็ทำการออกรถภายในเดือนกันยายนศกนี้เท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นไปแล้วนี่เราจะต้องปรับราคาขึ้นแล้วนะครับ ไม่สามารถต่อได้อีกแล้ว โปรโมชั่นพิเศษนะครับในช่วงมอเตอร์โชว์นะครับ Mitsubishi Motors นะครับเราก็เตรียมไว้ให้สำหรับผู้ที่สนใจนะครับที่จะซื้อรถยนต์ Mitsubishi ทุกรุ่นทุกคันเลยนะครับมีโปรโมชั่น Let's Go ลุ้นทองลุ้นล้านนะครับลุ้นรับสร้อยคอทองคำมูลค่ารวม 1 ล้านบาทนะครับโดยเราได้เตรียมเป็นรางวัลใหญ่นะครับ 100,000 บาท 5 รางวัลนะครับและรางวัลย่อย 5,000 บาท 100 รางวัลด้วยกันนะครับและนอกจากนี้ครับเรายังมีแถมประกันภัยชั้น 1 1 ปีให้อีกด้วยนะครับ ฟรีค่าแรงเช็คระยะนะครับตลอดระยะเวลา 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนะครับหรือจะเลือกรับนะครับดอกเบี้ยพิเศษหรือว่าขับฟรี 90 วันนะครับอันนี้ก็เงื่อนไขจะแตกต่างกันไปในแต่ละรุ่นนะครับก็อยากให้คุยกับทางผู้จำหน่ายของเราทางพนักงานขายของเรา ซึ่งเงื่อนไขนี้เราให้ไม่ใช่เฉพาะที่งานมอเตอร์โชว์แห่งนี้ที่เมืองทองธานีแห่งเดียวเท่านั้นนะครับช่วงนี้เราได้จัดงาน Mitsubishi Motor Show อีกด้วยนะครับที่โชว์รูม Mitsubishi ทั่วประเทศ ตลอดระยะเวลาวันที่ 15 นะครับถึง 26 กรกฎาคมศกนี้นะครับ timing เดียวกันกับมอเตอร์โชว์เลย ท่านใดที่สะดวกนะครับก็เชิญชวนนะครับให้มาที่เมืองทองธานีแห่งนี้นะครับมาชมแล้วก็ทดลองขับกันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมาหรืออยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถไปชมแล้วก็ติดต่อขอทดลองขับได้นะครับที่โชว์รูม Mitsubishi ทั่วประเทศใกล้บ้านท่านนะครับและแน่นอนครับทุกท่านจะได้รับข้อเสนอพิเศษช่วงมอเตอร์โชว์แห่งนี้นะครับเหมือนกันหมดทั่วประเทศเลยนะครับก็อยากจะเชิญชวนลูกค้าทุกท่านแล้วไว้พบกันนะครับขอบคุณสวัสดีครับ